มาดูกันที่เรื่องของผลสำรวจกันบ้างนะครับนิด้าโพลครับก็เปิดเผยผลสำรวจนะครับว่าประชาชนร้อยละ ห้าสิบสองจุดหกสี่ ครับเชื่อมั่นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นรัฐบาลจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับขณะที่ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ครับหวังให้เรื่องของความปรองดองนั้นมีเพิ่มมากขึ้นครับ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลครับร่วมกับคณะนิติศาสตร์และคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับเรื่องคุณภาพชีวิตของคนไทยภายใต้รัฐบาลคสช.ทำการสำรวจระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับจากประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยตัวอย่างโดยเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้รัฐบาลคสช.พบว่าด้านเศรษฐกิจปากท้องรายได้และรายจ่ายประชาชนร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามหก ระบุว่าดีขึ้นร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ระบุว่าเท่าเดิมและร้อยละ สามสิบสามจุดสองแปด ระบุว่าแย่ลงซึ่งด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพบว่าประชาชนร้อยละ สามสิบหกจุดห้าหก ระบุว่าดีขึ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามหก ระบุว่าเท่าเดิมและร้อยละ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ระบุว่าแย่ลงทั้งนี้เมื่อถามความคิดเห็นประชาชนต่อคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้รัฐบาลคสช.ว่าจะเป็นอย่างไรพบว่าด้านเศรษฐกิจปากท้องรายได้และรายจ่ายประชาชนถึงร้อยละ ห้าสิบสองจุดหกสี่ ระบุว่าดีขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปดสี่ ระบุว่าเท่าเดิมและร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งสอง ระบุว่าแย่ลงซึ่งด้านความสงบสุขความปรองดองความสามัคคีของคนในสังคมและชุมชนพบว่าร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ระบุว่าดีขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่แปด ระบุว่าเท่าเดิมและร้อยละ หกจุดเจ็ดสอง ระบุว่าแย่ลงครับ